สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ IA Review Luxury ศูนย์เจ็ด ช่องที่จะพาคุณไปพบกับเครื่องจักรและยานพาหนะสุดหรูที่หาดูได้ยากที่สุดในโลก วันนี้เราจะมาพูดถึงเรือสำราญสุดล้ำแห่งปี สองพันยี่สิบหก เรือที่ไม่ใช่แค่พาหนะสำหรับการเดินทาง แต่คือ พระราชวังลอยน้ำ อย่างแท้จริงตั้งแต่ดีไซน์ไปจนถึงเทคโนโลยี ทุกสิ่งทุกอย่างคือภาพสะท้อนของอนาคต มาดูกันใกล้ๆว่าเรือลำนี้มีอะไรพิเศษบ้าง ขีดขีดขีด มุมมองภายนอก สิ่งแรกที่คุณจะเห็นคือมุมมองด้านหน้าตัวเรือสีขาวขนาดมหึมาส่องประกายเหนือผืนน้ำทะเลสีคราม เมื่อมองจากด้านข้างคุณจะเห็นดาดฟ้าหลายชั้นพร้อมหน้าต่างเรียงรายดูอลังการ จากด้านหลังเรือดูเหมือนป้อมปราการที่แข็งแกร่งพร้อมเผชิญคลื่นลม และด้านบนสุดคือดาดฟ้า top deck ที่เต็มไปด้วยสระว่ายน้ำเก้าอี้อาบแดดและพื้นที่พักผ่อนสุดหรูทั้งหมดนี้ให้บรรยากาศเหมือนฉากในภาพยนตร์ ขีดขีดขีด ระบบพลังงาน เรือลำนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบพลังงานผสมผสานระหว่าง เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากำลังสูงและแผงโซลาร์เซลล์ทำให้ไม่เพียงแต่มีพลังงานเพียงพอ แต่ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะสามารถกระจายไฟฟ้าไปยังทุกห้อง ทุกดาดฟ้าและทุกเครื่องจักรอย่างสมดุลหากเกิดเหตุฉุกเฉินแบตเตอรี่สำรองยังสามารถจ่ายพลังงานให้ทั้งลำเรือได้หลายชั่วโมง ขีดขีดขีด ระบบท่อและเครื่องกล ภายในเรือเต็มไปด้วยเครือข่ายท่อและระบบเครื่องกลที่ซ่อนตัวอย่างซับซ้อนไม่ว่าจะเป็นการลำเลียงน้ำการดับเพลิงหรือระบบปรับอากาศท่อเหล่านี้สร้างจากสแตนเลสและไทเทเนียมที่แข็งแรง ป้องกันสนิมและการรั่วไหลได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมทั้งมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดแรงดันและอุณหภูมิแบบเรียลไทม์เพื่อให้แน่ใจว่าระบบทั้งหมดทำงานได้ราบรื่นตลอดการเดินทางระยะไกล ขีดขีดขีด ฮอลล์ภายใน เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงแรมหรูระดับ ห้า ดาวโถงขนาดใหญ่เพดานสูงประดับด้วยแชนเดเลียร์แสงทองพื้นหินอ่อนมันวาวและผนังกระจกที่สะท้อนความงดงาม รอบๆเต็มไปด้วยร้านอาหารคาเฟ่และพื้นที่ open space ที่กว้างขวาง บรรยากาศทั้งหมดมอบความรู้สึกเหมือนอยู่ในพระราชวังที่ลอยอยู่กลางทะเล ขีดขีดขีด ห้องควบคุม bridge ถัดมาเรามาดูห้องบังคับการเรือหรือที่เรียกว่า bridge ที่นี่คือสมองของเรือมีหน้าจอดิจิทัลเรดาร์และระบบนำทางอัตโนมัติที่ทันสมัยที่สุด กัปตันสามารถควบคุมเรือได้เพียงปลายนิ้ว ระบบ เอ ไอ จะคอยวิเคราะห์สภาพอากาศความแรงของคลื่นและเส้นทางการเดินเรือแบบเรียลไทม์ เรียกได้ว่าเหมือนอยู่ในห้องควบคุมของภาพยนตร์ไซไฟเลยทีเดียว ขีดขีดขีด ห้องพัก cabin และนี่คือส่วนที่ผู้โดยสารหลายคนรอคอย ห้องพักสุดหรูทุกห้องตกแต่งเหมือนห้องสูทของโรงแรม ห้า ดาวเตียง king size ขนาดใหญ่มองออกไปเห็นวิวทะเลผ่านหน้าต่างบานกว้าง แสงไฟอบอุ่นและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำส่วนตัวทีวีอินเทอร์เน็ต หรือแม้กระทั่งระเบียงส่วนตัวบางห้องยังมีจากุซซี่ให้คุณได้ผ่อนคลายกลางทะเลกว้าง ขีดขีดขีด บทสรุป นี่คือเรือหรู Luxury Ship สองพันยี่สิบหก ที่แท้จริงภายนอกคือป้อมปราการขนาดมหึราภายในคือโรงแรมลอยน้ำสุดหรูตั้งแต่ระบบพลังงานอัจฉริยะไปจนถึงห้องควบคุมไฮเทค และห้องพักสุด exclusive ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อให้การเดินทางไม่ใช่แค่ การข้ามทะเล แต่คือประสบการณ์เหนือระดับที่ยากจะลืม ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับว่าคุณประทับใจส่วนไหนของเรือลำนี้มากที่สุด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ